<laughs> ตื่นขึ้นมาเบิ่งสภาพแบบนี้แหละจ้ะทุกคน เออ พาสวยแท้ๆเลยมื้อนี้ เออ หาถุงมือใส่ก่อนจ้ะทุกคน หนาว เบิ่ง สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับพี่พา Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันพุธจ้ะทุกคน เออ พาก็ต้องไปโรงเรียนเนาะจ้ะ ตอนนี้แฟนพาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลยจ้ะ หนาวบ่
บ่ บ่
<laughs> บ่ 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 เพิ่นว่า เออ มีรถขับไปทางหน้าพา แต่ว่าพาแนมบ่เห็นจ้ะทุกคนดู เออ บ้านเฮาก็เป็นควันเนาะ เออ เป็นฝุ่นจังซี้นะ บ้านนี้ก็เป็นแบบหิมะจังซี้ ค่ะ แต่เอาหิมะออกจากรถเนาะจ้ะทุกคน เออ สาย มื้อนี้สาย สายน่าจะประมาณ 3 นาทีนี่แหละ ดีอาทิตย์นี้แฟนพามาพอดี พาก็เลย อุ้ย โอ้ ป๊าด แนมบ่เห็นทางทุกคน ก็เลยมีคนขับรถไปส่งไปโรงเรียนเนาะจ้ะ เออ ปกติพาก็เอารถไปเองเนาะ เมืองทะเลจ้ะทุกคน หิมะมันตกเนาะ มันก็เลยปกคลุมไปด้วยแบบหิมะขาวโพลนไปเบิดเลยจ้ะ ดู นี่ พามาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะจ้ะ นี่โรงเรียนพา มื้อนี้ครูแจกแมสเนาะจ้ะ คนละสองอันจ้ะ Varata, joo. อ่ะ นี่ก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศในห้องเรียนเนาะจ้ะ เออ ที่พากำลังเรียนอยู่กับหมู่พาเนาะ นี่โอ้ คือสวยแต่ว่า อย่า ดูอ่ะ ดึงสวยอ่ะ เลิกเรียนแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง 45 เนาะจ้ะ พาเลิกเรียน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันจ้ะ ไป มื้อเช้าแฟนพามาส่งเนาะ เออ สวย พาขับรถมาเองบ่ได้จ้ะทุกคน เออ แฟนพาออกมาส่งเนาะจ้ะทุกคน ย้อนว่าหิมะมันหลาย เออ
Hyvin yksinkertaisia totuuksia.
Lähiruoka. Ei ole kovin kaukaa haettua väittää, että kanallekin maistuu lähiruoka. Eikä kanan ruokakaan ole kovin kaukaa haettua, vaan usein saman tilan kauraa. Suomalainen isänmaallinen ruoka on hyvin yksinkertaista.
Kaunista.
ทุกคนตอนนี้พากันมาเยี่ยมปู่กับย่าเนาะจ้ะ
ปู่เพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะ เพิ่นก็เอาหิมะออกจากบันไดเนาะทุกคนดู ว่าซั่นมันสิกลายเป็นน้ำแข็ง มันสิมื่นจ้ะเวลาย่างเนาะ เออ ขยันขยันปู่ว่า เออ
เบิ่งเด้อจ้ะ หิมะหลายคักหลายแน่จ้ะทุกคน ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ บ้านปู่ย่าพาเนาะจ้ะ
Joo.
ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ